อันที่หน้า
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC อีสานบ้านนาสตูดิโอสู่คู่สู่คนครับพี่น้องครับ มื้อนี้พามาหากินข้าวท่งคือเก่าแหละพี่น้องครับ ว่าสิกินข้าวท่งก่อน จั่งสิพายามบ่วงตาเบิดรอบที่สอง สิไปหาบ่วงท้องหลังนั่นว่าอย่าเบิดที่มันหาย นี่ครับผลงานพรานเฒ่าเฮา
หาทั้งสองฝั่งนี่บ่เห็น
กำลังคั่ว เหมือนกำลังลน ทนเทียมครับผม <laughs> เดี๋ยวลอกหนัง
มันแซมด้วยตุ่ม
พรานเฒ่าเฮาได้สามตัวพี่น้อง
ตัวแรก ตัวสอง
นี่ผลงานพรานเฒ่า นี่งามอยู่แล้ว หนึ่ง สอง มื้อนี้เพิ่นได้งามอยู่พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นได้กี่ปัวหลาย สาม สี่ ห้า หก ตัวแล้วพี่น้อง ตัวที่เจ็ด กี่ปัวหน่อยพี่น้อง เจ็ด ฮะ ไม่รู้ อยู่ในถุงหรือเรียกตัว เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ตัว 13 ตัวพี่น้อง ก็ได้ปนนี่ดีพี่น้องเอ้ย 13 แต้ม มันเป็นมีดหน่อยดวงเดียวนี่แหละ 13 แต้ม ถ้าเบิ่งนำพรานน้องวันนี้เราสิได้จักแต้ม 13 วันนี้พรานเฒ่าสิโชว์ฝีมือการเฮ็ดกับข้าวคือเก่าเลยพี่น้อง บ่มีบักขามบ่ยี่เบิด บ่มีบักขามก็ขั่วเอาเนาะ เฮ็ดคือจั่งขั่วไหม
เออ
เออ เฮ็ดส้มก็ขั่วเอา มัน
ลืมอย่างนี้มัน
บ่มีบักขามขาดส้มพี่น้องครับ ขาดส้มก็กลายเป็นขั่วไปซะ แต่มันก็เอิ้นต้มได้คือเก่าแหละ ใส่น้ำหลายๆก็ต้มคือเก่า แต่ว่าทางสิออกทรงนัวเติบหนึ่งอะนะ อ้อ ขนแซมอะ <laughs> ชัดเต็มเลยตัวนี้ ข่อยมีแก๊สอยู่เด้อยี่เบิด เอาล่นดังมันออกเพิ่นเด้อ
โอ้ ต้องเอาออกไปได้
อ้อ จังหวะนี้สิได้เซ็นเซอร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ มันติดเหลืองอยู่เนี่ย
อ้าว ของมันก็ธรรมดาละ
ติดเหลืองครับพี่น้อง บ่ได้หยัง มันหยังดอก
หิวข้าวซั่นนี่
หิวข้าวครับพี่น้อง เอาไว้ละ นี่ตัวบักต้องถ่ายแม่ย้อนแนวนี้แหละติ <laughs> เอ้ย ฟันออกรถเพียงไง <laughs> จับปุ๊กกับรถปลายดังมัน เดี๋ยวตัวทำนั่น มันไฟกินบนไหนดอกอยู่นี่ สำหรับผลงานพรานเฒ่าเฮากับมื้อนี้ก็อยู่ที่สามแต้มพี่น้อง
โอ้
กำลังตามหาผลงานที่ผ่านมาอยู่
บ่ขาดก็
รอบล่าสุดเพิ่นก็
บ่หายก็สาม
รอบล่าสุดเพิ่นก็จัดไป 29 28 ตัว
28
28 ตัวพี่น้อง โอ้ ถือว่าโอเคอยู่สำหรับพรานเฒ่าเฮา ฝีมือก็ถือว่ายังหมานคือเก่า
เออ
ยังเป็นที่น่าพอใจ
หมานมื้อบ่กันล่ะ หากินหาอยู่
มื้อนี้ผลงานอยากดรอปลงมาเนี่ย มื้อนั้นรอบแรกเพิ่นได้จักตัวก็เก้า มื้อนี้เฮาลดลงไป 60 เปอร์เซ็นต์ มื้อนี้ 65 เปอร์เซ็นต์ มื้อนี้
เป็นจังได๋บุมื้อนี้
เออ มันบ่ทันแล่น มันบ่ทันเที่ยว มันผ่านดีปะ
มันบ่ขายผ่าน
ท้องข่อยนี่บ่มีหลังใดขาดเลยเด้อ บ่มีหมาไปกวนเลย <laughs> ไปกวน ฮะ อย่ามากวนเด้อเนาะ มันหมุนมันเนี่ย <laughs> โอ้ย ตัวงามเนาะ ถือบ่วงมา โอ้ย วันถ่ายคลิปก็จิมันขนาดเลยพี่น้อง ออกจากนี่ไปฮอดคู่แรกแล้ว เดี๋ยวหกตัวแล้วเนาะ โอ้วะ ที่เหลือก็สิบ่ได้ตื่มกันไปเรื่อยอยู่บ่ วันดอกแห่งไฟก็ได้ไปเรื่อย ได้ไปเรื่อย ฮะ คืออยู่ว่ะ แต่มาช่วงท้ายๆ พี่น้อง ย่างลอยๆ เลย <laughs> มันขี้เก่าเขาครับ
ขี้เก่าเขา ถึงมันบ่ทันออกนำ
แม่น มันบ่ทันกล้าออก หนูมันตื่นๆ ยังไงอยู่ดอก เพราะว่ามันบ่ผ่านบ่หยังเลยเนาะ
สังเกตเบิ่ง บ่ขายผ่าน
มื้ออื่นพัก มื้อฮื้อก็สิพักอีกมื้อหนึ่งติ
พักอีกมื้อ
อื่นมื้อฮื้อ นี่วันหยัง วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส มันตัวนี้สิได้ออกพี่น้อง ถ้าพรานเฒ่าพัก พรานเตยก็สิอาจสิมาหาเลาะๆ แหละๆ จันตอกก็ได้ มื้อยามมื้อแลงอะนะ มันว่าง ก็บ่แน่พี่น้อง เดี๋ยวสิ แต่บ่อยากถ่ายคลิปปานใดพี่น้อง มัน เทิงมันเคิกนำคลิปมันก็บ่ได้หนูพี่น้อง เคิกนำหนูก็บ่ได้คลิปบ่นี่ บางเทื่อ <laughs> มันบ่เป็นจั่งซั้นนะครับ ก็เลยว่าสิมาหา พอเดี๋ยวห้อยเอาหางถิ่มกันนี่ เอาหางถิ่ม <laughs> มองไอ้น้องมักเลยนะ <laughs> น่าสิจมเลยเด้ อันนี้รสซัวพี่น้อง รสซัว รสซัว ผงนัวเฮา โอ้ ใบยี่หร่าเหี่ย สิมีใบยี่หร่านำ อันนี้จะเป็นเครื่อง
โอ้ ปวดหลังไปแล้ว
เครื่องที่พรานเฒ่าตำมา อันนี้จะเป็นเกลือเนาะ เครื่องมันก็มีอยู่ส่ำนี้แหละ กับบักขาม ใบบักหูดเท่านั้น นี่เบิดบ่ได้ใบบักหูดมันบ่
โอ้ย อยู่ในหั่นนะ ตำ
อ๋อ ตำใส่กันแล้วเรียบร้อย
บ่ ตำใส่กัน เอาห้อง
เอาห้องกลนมาติ <laughs> นี่นะครับ เครื่องพี่น้อง มีส่ำนี้แหละนี่ กินอยู่ทงอยู่ท่า แซ่บคือเก่าแหละครับ เอาไว้ก่อนก็ได้ <coughs> นี่สิเป็นเครื่องที่นี่เบิดตำ สิมีกับพริก กระเทียม ตะไคร้ ใบบักหูด หัวหอมก็มี
หัวหอมกันสักหน่อย
หัวหอมนิดหน่อย
โอ้
โอ้
ตาย
โอ้ เหยียบพวงใหญ่เลย
จังว่า
นี่
เป็นยางหักเลย
นี่มันต้องจังซี่พี่น้อง เอาสดน้ำนำได้นี่ จังได๋ เครื่องพี่น้อง เอาตัวลงไปแล้วก็ผงนัวเฮาตัว ผงนัวจักหน่อย สิมีเกลือ บ่ต่างกันจากต้มเลยพี่น้อง ขาดแค่บักขามเท่านั้นละ
โอ้ย โอ้ย ใช่ไหม ให้น้ำเดือด ลงขั่วจนตัวมา
สถานที่
โอ้ย ไฟออกมาเลย มาหันในดังไฟไหม้นี่
ดับเลย
เออ ไหม้อันนี้มันดับ
แล้วพาน้องคนมาอยู่ สิได้หลายอยู่แล้ววะ
ต้องเอาบ่วงไปกองถิ่มไว้เนาะ
<laughs> ใช่ ว่าจั่งซั้น
ถือเงี้ยงมันเลย ขาดถิ่มสองตัว ยังบ่ได้ฮอดหนู
โอ้ย อย่าว่า
อีหลีนโล
อันนี้บ่โดนบ่ได้หนูเลย <laughs> ได้อยู่แล้ววะ
โอ้ มันได้หลายแล้ววะ เล็กตัวเตะ
13 ตัว
สาม
ยังหอมส้มตัวใหญ่ๆ อยู่
เออ เตะอยู่นี่ สองตัว
ตัวแรก ตัวแรก
เอกเอกไป
หัวเสียบเลย เออ นี่ออกด้วยเว้ย
โอ้ย คิดว่าสิกัดกูเข่าอยู่เว้ย ยังหักเขียวไว้แห้ง โอ้ย ตาย ตาย เออ ห่วย มันมีเขียวอยู่บ่อยู่นี่
เออ ตัวใหญ่ๆ นะ ออกมา เออ มันสีนี้ไม่ไหวถุง ตัวนี้ โอ้ ตัวงามอยู่นี่
ใหญ่น้ำ
แล้วขังกัดกันแตกสวดจังดีตัว นี่แม่น
ต้องเอาออกมาสิ ตายแล้วมั้ง
จะสวนออกมาด้วย
เอ้ย สูคือกัดกูคือจังสูมีเขียวแต่ยัง
ผิดไง ไหวทางเขาบ่ได้ ยังมีแต่ตัวใหญ่เสียดายเลย
ว่า
ลงหมอไปแล้วครับพี่น้องครับนี่ มีแต่ตอน ทำเฮือนเลยพี่น้อง <laughs> ตอนต่อเขาจัดให้ ลมมันวันแล้วโอ้ย ฟดแน่บ่แน่พี่น้องแต่ก็ฟดดอกวะ ห่อนเอามือเขาไป อิงเบื้องนิดเอื้อ
คนมันเรื่อยๆแล้ว
โอ้ โอ้ ลงยางคักเลยพี่น้องครับมื้อนี้ ว่าสิพาพันเฒ่ายาบวงแบบ บ่ล่มก็ได้คลิปงามๆจักบาท ได้หน่อยได้หลายก็อย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อครับสิพากินข้าวก่อนมื้อนี้สิเอาแบบเร็วๆกระชับกระชับจักหน่อยครับผม
พอดีเลย
ซิมน้ำเนี่ย พันเฒ่าซิมเบิ่งว่าหั่นว่าแซ่บอยู่ว่าซั่น เชียวเดียวรู้เรื่องเลยนะ
อืม
มึงสีน้ำพี่น้องครับเอ้ย
กันออกมาพอดี แซ่บบ่
อืม อืม
อืม หมูนี่ก็แซ่บอยู่เนาะ แซ่บอีกอย่างหนึ่ง
มาเด้อพี่น้องครับกินข้าวนำกันมาเนี่ย แซ่บครับมื้อนี้ บ่ได้ต่างจากต้มมาเลยเนาะ
อืม
ของหมดจานเลย แล้วขึ้นมาได้ว่าไร
ฮะ
ขึ้นไปเซเว่นก่อนบ่จังได๋
แม่นแม่นเอาไปซื้อแนวเฮ็ดแจก
โอเคครับ
เฮ็ดบ่ได้ดอกย่างบ่ได้ดิเพราะมันป่าไอ้ป่าจีนมันหลอกกัน สุกไปแนวกิน
<coughs> ทุกแล้วนี่กำลังกินอยู่เนี่ย <laughs> กำลังง่วงท้องอยู่บ่ไหวเลย
บ่ไหวนะกินก่อน
คือทุ่มเหรอ
ก่อนเอาก่อนเอาก่อน
มัดมือนั่นเขาเศร้าแล้วนะเจ้าเที่ยงแรงอยู่กันหมด กันเหรอ
อืมเกี่ยอยู่ ถ่ากันบ่ไหวเว้ยเนี่ยมันสุกแล้ว
โอ้ ซ้ำนี่แหละเจ้
โอเค
บ่มีเงินจ่ายครับ
โอเค โอเค ครับ เปิดคลิปเร็ว สีเหลืองแล้วนะ ไปพี่น้องครับ ได้เวลาออกเบิ่งบ่วงกับพรานเฒ่าแล้ว เพิ่นสิพาไปหาหนู มันถอนไปไสบุ สองหลังว่าซั่น เพิ่นก็ไปเบิ่งตั๊ว พรานเฒ่าสิมารอบดึกนี่นะ ลมๆ จังซี่เนาะ แต่เก่า ไปลุยเบิ่งครับ หนาวเด้อพี่น้อง เริ่มเย็นแล้วเด้ ลมมาว่อยๆ มาบัดใดก็เย็นจ่อยจ่อยจ่อยเหือ หายติ
ออกท้องฝุ่นเลย ข้างล่างเป็นข้างหน้าเนาะ
เอาพื้นทางเนี่ยว่าดีอยู่ หลังนี้มันต่ำฟงเลยวะเนี่ย หลังนี้มันต่ำลมเลย ลมปังงางเลย
ท้องฝุ่นเขาก็รอ เขาให้ต่างๆ ที่สูง ไปเข้าสู่ก็บ่เห็น
ข้างนี่ ก็บ่เห็น มันหนังอยู่เหงาได้เนาะ โอ้นี่เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว ป่องพันเถาถืองูมาขามาอยู่ฝั่งนี้ครับ พันเตยเห็นแล้วเดี๋ยวยังมาบอกแล้วมาเอาเนาะ มันก็จ้อนี่แหละ มันที่หลุดก่อนบ่วะ นี่ครับดึงต้องจ้องต้องจ้องไปอยู่นี่ เห็นแล้วเดี๋ยวหามาเดี๋ยวจะมาบอก ไปไกลบ่เนาะ หายอยู่ไสก็อีกหลังหนึ่ง
เห็นแล้ว หลังนั่นน่ะหายเถอะ
เห็นแล้ว
ไป
นี่เลยนี่ดิ
ไป
อันไหนอยู่หันละเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
คืออุบัติเหตุ นี่ครับนี่สอง
นี่นั่งก็จอยอยู่นี่
โอ้
เอามาโชว์กับซี่นั่นดำกุเหลืออยู่ นั่นตายเลย เนี่ยมาแต่ตาแดงครึ่งๆอยู่
สีมาเฮาก็หาอยู่มันมาสอนอยู่สิก็แม่นแท้
เรียบร้อยครับพี่น้องครับ
เอา
มาแล้วหนึ่งแต้ม มันอยู่ข้างบ่วงก็จอยแล้ว เป็นบ่วงเสียไปนี่ห้อยยักยักเนี่ยบ่วงแต่แหลกยางผ่านไป ยิกยิกงอๆนี่
เดี๋ยวนี่นะ
เกี่ยวหลุมบุ่มเลยแล้วนะ ปลดก่อนปลดก่อน เดี๋ยวปลดก่อนเนี่ยมันหอยข้อมันคือยังผูกข้อตายมามัน หามันรุนแรงเหมือนกัน ระวังสุดละ
อืม
<coughs> นี่พี่น้องครับ
โอ้ กำลังงาม
กำลังเทาๆ
เหมือนก็
กำลังเบา คนแซมได้หลาย
อืม
<laughs> ฮะ
ต้ม
ไป
อ๋อเห็นเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว <coughs> นี่ครับมายามบ่วงกระเทยพานเตยครับมาที่ยามคู่สุดท้ายนะพี่น้องครับ ครับจัดมาหนึ่งแต้มครับผมเป็นใส่งามๆนี่ครับ โอ้ใส่กำลังงามเลยพี่น้องครับบ่วงกระเทยคือเก่าแล้วครับ แจ๋วครับแจ๋วเดี๋ยวติดตามเบิ่งตัวต่อไปพี่น้องครับติด เพลงไหนสิมานตื้มกันอีกวะเอาลุ้นเบิ่งครับ เรียบร้อยพี่น้อง เห็นผลงานแล้วครับ มีผลงาน มีแต้มแล้ว อู้ โอเคเนี่ยเลยนี่ นี่รอบแรกก็ได้อยู่ซื่อนี่ หมุนปุยเลย รอบนี้มาถืกอยู่นี่ครับพี่น้อง โอ้ โต <coughs> เพิ่นนี่อยากใหญ่กว่าอยู่นี่ สูสีกันกับว่าจักพี่น้องนะครับ หนูใหญ่เด้อครับนี่ ผมกระเทยครับ เอาเรื่อง หมุนปุย ถ้าว่ามายามนี่คือสิเสร็จเพิ่นหมดแล้วครับ เบิ่งทรง เป็นอยู่ห้องอยู่ทางใน เอา เดี๋ยวปลดก่อนเด้อครับพี่น้อง <coughs> เบิ่งขนาดของหางพี่น้อง ต่างกันอยู่เด้เนาะ เห็นไหม ตัวนู้นก็สูสีกันละ แต่ว่าตัวทางขวานี่ก็อยากใหญ่กว่าอยู่หน่อยหนึ่งครับ แต่ว่าเบิ่งจากในกล้องก็ซ้ำๆ กันนะครับ แต่เบิ่งจากหางนี่ ตัวขวานี่ใหญ่กว่า ได้แบบเห็นได้ชัดเลย นี่ครับ รอบแรกได้อยู่นี่ แบบใหญ่เลยครับ สิใหญ่กว่านี้แน่อยู่หน่อยหนึ่งนี่แหละ เออ มัน แจ๋วแล้ว แบตก็ใกล้สิหมดพี่น้องบ่เนี่ย มันห้อยมันดีดขึ้นครับ โอ้ย ขึ้นมาอยู่พี่ ห้อยหนูพันแล้วพี่น้องบ่เนี่ย ขี้ดินมันติดอยู่นำไอ้บ่วงอะนะ เอ้ย หนูหยังเนาะ การเบิ่ง สิปลุ่นหมู่นี่แหละพี่น้องครับเนาะ แม่นบ่ แบตก็สิเบิดแล้วครับ เหลือ 10 เปอร์เซ็นต์หนึ่ง เดี๋ยว อันเตยขออนุญาตกลับทัพเลยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก็สิยามไปนำแหละ คันมันติดกะจั่งไปเบิ่งในทัพเอาว่ามันสิได้บ่จักตัว ติดๆ มันว่าก็ติดตามมันครับ นี่นะครับพี่น้อง ซูมเข้าใกล้บ่ได้เด้อครับ เนื้อหาค่อนข้างจะรุนแรงแหน่จักหน่อย ผลงานทั้งหมดที่ได้คืนนี้ก็บ่ทั้งหมดดอก ก็สิมีซุมอยู่ในกรงที่เห็นแหละครับ สี่ห้าแต้ม แล้วก็อยู่นี่ก็จักตัวบุนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 แม่นบ่ล่ะ 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ตัว 19 ตัวทั้งหมด 20 21 22 22 27 โอ้ ใกล้สิ 30 แล้วต้นพี่น้อง ข้อยเห็นแมวอยู่นี่ตัวหนึ่ง เห็นแมวมันอยู่นี่ เออ ที่แรกก็ย่างเข้าไป ห้อยแมวตัว เห็นบ่ พอได้ อยากได้กินอยู่พี่น้องครับเนาะ เดี๋ยวพากันนอนแล้ว ติดตามเบิ่งกันใน EP หน้าซั่นตั๊วพี่น้อง พาไปย่างยามบ่วงพรานเฒ่าก็ได้เห็นอยู่แต้มหนึ่ง ก็พามายามบ่วงเจ้าของเอา ก็ได้เห็นอยู่สองตัว อีกสองตัวบ่ได้ถ่ายนะพี่น้องเนาะ พรานเตอร์ได้สี่ตัว รอบสอง ย้อนไปเบิ่งซุมหมู่มันมาหาไต่นำบ่วงเจ้าของนี่แหละครับ พอได้ป่นอยู่เนาะ อีกสองตัวนี่ตัวใหญ่แล้วก็ขาดหลังหนึ่งพี่น้อง บ่วงกระเทยก็ได้ เสียดาย ซุ่มนั่นเป็นซุ่มบักมีแต่รุ่นใหญ่ๆ นะ แบบหนูรุ่นที่แม่นออกลูกตั้งแต่สมัยพายุ ก่อนพายุสิเข้าพุ้นนะครับ หนูรุ่นนี้ หนูได้ประมาณ 2-3 เดือนละ 2 ถึง 3 เดือนละ ตัวใหญ่เติบอยู่ รุ่นส่ำแขนละ ก็โอเคพี่น้องครับ นะ ยังพบกันใหม่ใน EP หน้าครับ มื้อเช้าเดี๋ยวพายามบ่วงเจ้าของนี่แหละครับ ใน EP ถัดไปเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ไปยามบ่วงพรานเฒ่าดอก เบิ่งทรงมันสิสวยถิ่มซื่อๆ ฮะ แถวนั้นแฮงหมาหลายนะ มังไปเบิ่งบ่วงกะ เขากะ ไอ้หมามันกะเห่า จั่งสิเห็นในคลิปแหละพี่น้องครับ <laughs> ขวดคาราบาวดิ ว่ามันตาหนูดิ <laughs> อ่ะ คลิปนี้ EP นี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ